สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดี ETC ทุกคนด้วยนะคะ คิดถึงมาก ETC เนี่ยเป็นนักดนตรีที่เรียกว่าคุณภาพจริงๆ แล้วก็ เพลงทุกเพลงของเขายิ่งฟังแล้วยิ่งรู้สึกว่าฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็ ถูกกลั่นกรองถูกคิด แต่ละคนก็ เก๋าแล้วก็เก่งในเครื่องดนตรีที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่
ถ้าพูดถึงการทำงานกับพี่ๆ ETC ที่ผ่านมา มันนานมาก พี่ๆทุกคนคือเรียกว่าเป็น genius แล้วก็ภูมิใจแทนครอบครัวด้วยที่แบบมีลูกชายที่เก่งๆกันทุกๆคนนะคะ
จริงๆแล้วผมเป็นแฟนเพลง ETC มาตั้งแต่ต้น จนวันที่ได้ทำเพลงด้วยกันครั้งแรกคือเพลงใครนิยาม ได้รู้จักกันหนึ่งมากๆขึ้นแล้วหนึ่งพาเราไปสนิทกับพวกพี่โซ่ พี่บี พี่มิ้นหรือพี่ดัก หรือพี่โอเล่เนี่ย รู้สึกว่า เราโชคดีอะที่เราได้ทำงานกับ ETC อะ
อันนี้คือ 10 ปี ETC แต่สำหรับพี่นี่คือ 15 ปีเลยที่รู้จักกันมาแล้วก็ มันเหมือนกับว่าเราได้เห็นการพัฒนาการเติบโตของวง ETC มาเรื่อยๆเหมือนต้นไม้ที่ทั้งวงที่ค่อยๆปลูกกันพอถึงณจุดหนึ่งที่มันเติบโตแล้วมัน 10 ปีแล้วมันออกดอกออกผลแล้วแบบเติบโตได้ใหญ่ขนาดนี้มันรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจกับงานเพลงที่เพื่อนทำออกมา
เป็นวงที่เราชื่นชอบเป็นส่วนตัวตั้งแต่เราฟังเพลงเจ้าชายนิทรา
มีความเป็นมืออาชีพสูงแล้วก็อบอุ่นอ่ะคือเขา เหมือนแต่ละคนเป็นเพื่อนกันสนิทกันแล้วก็ทั้งในชีวิตจริงทั้งชีวิตการทำงานมันก็ไปด้วยกันได้และมีเคมีที่ผมว่าลงตัวแต่สิ่งหนึ่งครับที่พวกเราน้อยใจกันมาก
คือ
เมื่อไหร่ ETC จะชวนเราไปเป็น guest CONCERT ใหญ่ คือรู้ว่าวงเรามันไม่ดังอะพี่แทน
วงเรามันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากอะเนอะ
แต่ให้ไปยกน้ำอะไรมันก็ยังดีใช่ไหม
อยากเห็นพี่ๆ dance ค่ะ พี่บีเสียงเพราะมากนี่พี่บีโชว์ร้องเพลงดีกว่าไหม
แก้ผ้าครับ <laughs> ทำไมไม่แก้ผ้าเล่นดนตรีกันครับพี่ผมอยากเห็นพี่ๆเอาเพลงของ ETC ทุกเพลงมาเล่นครับทุกชุดเลยครับพี่แทน
อยากให้เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมด 10 ปีผ่านมาเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วคุณจะรู้สึกว่าวงนี้เป็นวงที่ ตั้งใจทำงานอดทนมากๆต่อการเดินบนถนนสายวงการดนตรี
คือผมอยากเห็นหนึ่ง ETC เล่นตลกคือ ETC เป็นวงที่ดูเนี้ยบมากลุกออกมาเนี้ยบแต่จริงๆแล้ว ETC เป็นวงที่ตลกมากนะฮะคือตลกตลกแบบเล่นตลกได้เลยนะวงนี้อยากให้คนเห็น ETC มุมไม่เนี้ยบของ ETC
อีก 10 ปีข้างหน้าก็เชื่อว่า ETC ก็คงยังเล่นดนตรีกันอยู่นะคะและอาจจะมีโอเล่ไปเปิด ร้านขายขนมจีนน้ำเงี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> คุณภาพของ ETC ก็คงต้องพัฒนาไปอีกไกล แล้วก็อีก 10 ปีข้างหน้าก็จะไปร่วม CONCERT ปีที่ 20 ของ ETC ด้วย
Musician เมื่อเดินทางไปถึงจุดหนึ่งก็จะกลายเป็น legend ผมเชื่อว่าวงนี้กำลังจะเดินทางไปเป็น legend ในวันหนึ่งแล้วพอเป็น legend เสร็จปุ๊บสิ่งที่มันตามมาคือ ความทรงคุณค่าของคำว่า ETC ผมเชื่อว่าอีก 10 ปีข้างหน้า ETC จะเป็นวงที่ทรงคุณค่ามากวงหนึ่ง
ผมเชื่อว่าเขาจะไม่หายไปไหนจากวงการดนตรี เขายังทำงานเพลงต่อไป ผมคิดว่าเขาทำจนหมดลมหายใจของเขา
ขอให้ ETC นะคะวงนี้เนี่ยอยู่กับคนไทยตลอดไปอีก 10 ปีอีก 20 ปีนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นโปรดิวเซอร์มือทอง ขอให้ ชื่อเสียงของวง ETC ดังไปไกลทั่วโลกเลยนะคะ
ผมกลัวมากเลยพี่แทน10 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาเก่งขึ้นทุกปีพี่แทนแต่ผมอยากฟังอะไรที่มันเป็นแบบนี้ตลอดเวลาหยิบอัลบั้มเก่าๆมาฟังแล้วรู้สึกดีครับแต่ละช่วงเวลาที่เหมือนเติบโตมากับ
กลัวว่า ครับ อืม
ETC อยากให้มีแนวเพลงแบบนี้ตลอดไปในอีก10 ปีข้างหน้า
ครับ ยังให้ ETC นี้มีไฟในการทำงานมีคนรักเหมือนทุกวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทำงานกันเต็มที่เหมือนทุกวันนี้ครับผม
ครับ
ผู้ชมทุกคนก็คงตั้งตารอดู CONCERT รอชม CONCERT นี้แล้วก็เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม เจอกับคนดูเจอกับแฟนเพลงของ ETC นะคะขอให้ทุกคนเต็มที่แล้วก็พบกันวันนั้นนะคะ
ผมว่าเป็น CONCERT ที่พลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดครับที่ยังไม่เคยดู ETC เลย อยากให้มาดูจริงๆครับ เพราะว่าอันนี้เป็น CONCERT ที่ใหญ่ที่สุดของ ETC เลย
ครั้งนี้ต้องไม่พลาดแน่นอนว่ามีอะไรเด็ดๆมาให้แฟนๆ ETC ได้ดูกันนะคะ
มาเป็นส่วนหนึ่งใน CONCERT ของพี่ๆ ETC นะคะ
ครั้งนี้ผมเชื่อว่า ETC ก็คงไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับผมจะมีเพลงใหม่ๆที่ arrange กันมาเพลงฮิตที่อยากจะฟังก็ต้องได้ฟังหมดเพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับ
ครับ
ร้องไปกับทุกเพลงที่คุณเคยมีความสุขคุณเคยร้องไห้กับเพลงของเขาหรือเคยมีรอยยิ้มกับเพลงของเขายังไงวันนั้นก็ไปเจอกันแล้วก็ไปซึมซับทุกอย่างที่ผ่านมากับคำว่า ETC ด้วยกันประทับใจแน่นอนครับ
อาจเป็นคนนั้นที่ใกล้ชิดอาจเป็นรักที่ไม่คาดคิดแค่ต้องรอ ให้มาหา เรื่องบังเอิญอยู่ที่ไหน แปลกดีทุกทีที่ใครได้มาพบกัน บอกจะหนาวแต่ก็ร้อน แปลกดีที่พยากรณ์ยังตามไม่ทัน Yeah.